สำหรับบูธรถยนต์ Hyundai ภายในงาน Motor Expo สองพันยี่สิบห้า นะครับ ไฮไลท์เลยคือการเผยโฉม Hyundai Santa Fe XRT Concept คันนี้เป็นรถที่ถูกตกแต่งมาเป็นพิเศษนะ ในสไตล์แบบออฟโรดนะครับ มีการใส่ล้อยางใหม่ มีการติดตั้ง rack หลังคานะครับ มีการเสริมกล่องอเนกประสงค์ที่ด้านบนหลังคามาให้นะครับ ก็เปลี่ยนสไตล์มาเป็นรถออฟโรดเต็มตัวนะ หลายคนอาจจะไม่เคยเห็นมาก่อนว่า เฮ้ย Hyundai Santa Fe เนี่ยที่บอกว่าเป็น SUV Hybrid หรูๆนะครับพรีเมียมแต่เปลี่ยนสไตล์มาเป็นออฟโรดหน้าตามันเป็นอย่างไรนี่ วันนี้ทาง Hyundai เอามาโชว์ตัวแล้ว เพื่อนๆ สามารถเอาแนวทางการตกแต่งของ Hyundai Santa Fe XRT Concept คันนี้ไปตกแต่งไปเป็นแนวทางการตกแต่งของเพื่อนๆได้นะครับ ซึ่ง Hyundai Santa Fe เองอย่างที่บอกไปนะเป็น SUV ระดับพรีเมียมของ Hyundai เลยนะครับ ตัวถังเนี่ยเป็นแบบ สาม แถว หก ที่นั่ง เพราะว่าเบาะตรงกลางเนี่ยเป็นแบบ captain seat แล้วก็มาพร้อมกับขุมพลังไฮบริดนะครับ สองร้อยเก้าสิบสอง แรงม้า ประหยัดน้ำมันสูงถึง สิบเก้าจุดหก กิโลเมตรต่อลิตร นอกเหนือไปจาก Hyundai Santa Fe XRT Concept คันนี้แล้วนะครับ ภายในบูธ Hyundai เนี่ยยังเอาทุกโมเดลทุกรุ่นมาโชว์นะครับ แล้วก็มีแคมเปญโปรโมชั่นสุดพิเศษมากมาย จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวพาไปชมครับ คันด้านในที่เป็นไฮไลท์นะครับ XRT Concept มันอาจจะดูลุย ๆ ไปสักหน่อยนะสำหรับ Hyundai Santa Fe นี่หน้าตาโฉมจริง หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะเพื่อนๆ ก็เป็น SUV หรูหราพรีเมียมขุมพลังไฮบริดอย่างที่ได้แจ้งไปนะครับ ซึ่งถ้าใครอยากได้ SUV ตัวถังใหญ่ ๆ แบบนี้นะครับ เบาะแบบ สาม แถว หก ที่นั่งตรงกลางเป็นแบบ captain seat ขุมพลังไฮบริดประหยัดน้ำมันแรงด้วยฟีเจอร์ออปชั่นจัดเต็มไปขับมาแล้วขับดีด้วยนะครับ เพื่อนๆ สามารถย้อนกลับไปดูคลิปรีวิวก่อนหน้านี้ได้เลยวันนี้ Hyundai Santa Fe นะครับ มีแคมเปญโปรโมชั่นสุดพิเศษให้คุณเนี่ยเป็นเจ้าของได้ง่ายๆนะครับ กับราคาค่าตัวเริ่มต้นเพียง หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น หรือถ้ายังไม่ถูกใจจะเลือกเป็นดอกเบี้ย ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์นาน สี่สิบแปด เดือนก็ได้ อันนี้แล้วแต่ชอบเลยนะ ใครอยากสัมผัสคันจริง ตรงเข้ามาที่ Motor Expo สองพันยี่สิบห้า ภายในบูธรถยนต์ Hyundai ได้เลยครับ ส่วนใครสาย บี อี วี รถยนต์ไฟฟ้าครับ นี่เลย Hyundai IONIQ ไฟว์ N Line คันนี้เป็นรถยนต์ไฟฟ้าตัวแรงรหัส N Line ด้วยนะครับ สีแดงแรงฤทธิ์นะ เพื่อนๆมาชมคันจริงกันได้ คันจริงสวยมากนะครับ กระเถิบมาที่ด้านข้างครับ คันนี้คือ Hyundai IONIQ หก นะ คันนี้เป็นรถยนต์ไฟฟ้านะ ดีไซน์เป็นไง สปอร์ตคูเป้จริงๆเนี่ยตัวถังเป็นแบบซีดานนะเพื่อนๆ ฟีเจอร์ออปชันไม่ต้องพูดถึงนะครับ ในเรื่องของรถ บี อี วี ของ Hyundai เนี่ยก็ต้องบอกว่าความเสถียรภาพนะครับ สมรรถนะการขับขี่ดีอยู่แล้วนะ ทั้งตัว IONIQ ไฟว์ ก็ดี IONIQ หก ก็ดีนะครับ แล้วก็มีตัวแรงด้วยนะ IONIQ ไฟว์ N Line วันนี้ก็เอามาจัดแสดงด้วยแต่คันนี้ IONIQ หก นะครับ มาพร้อมกับแคมเปญโปรโมชั่นสุดพิเศษ ราคาเริ่มต้นราคาพิเศษนะ หนึ่งล้านเจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท หรือจะเลือกรับดอกเบี้ยพิเศษ ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นาน สี่สิบแปด เดือนก็ได้ หรือจะเลือกผ่อนต่ำก็ได้นะ ผ่อนรู้สึกว่า หนึ่งหมื่นเก้าพัน กว่าบาท เท่านั้นคุณก็เป็นเจ้าของรถยนต์ไฟฟ้า Hyundai IONIQ หก คันนี้ได้เลยนะ ผมชอบนะคันนี้อาจจะยังไม่เคยทำรีวิว อาจจะไม่ค่อยได้เห็นบนท้องถนนมากนัก แต่ก็ความ unique ความเป็น IONIQ นะครับ IONIQ หก เนี่ยค่อนข้างที่จะโดดเด่นน่าใช้นะ เพื่อนๆมาชมคันจริงกันได้นะครับ คันจริงสวยมาก และแน่นอนครับ ไอคอนของ Hyundai สำหรับสาย บี อี วี นี่คือ Hyundai IONIQ ไฟว์ คันนี้ขับโคตรดีนะครับ ดีไซน์สวยล้ำสมัยโดดเด่นก็คือตอนเปิดตัวมาตอนที่ได้ไปขับเนี่ยผมว้าวมากๆนะครับ ชอบเลยอยากได้ แต่ตอนนั้นราคาอาจจะเข้าถึงยากสักนิดนึงนะ กระตังน้อยอย่างผม แต่วันนี้มีแคมเปญโปรโมชั่นสุดพิเศษ ราคาเริ่มต้นของ Hyundai IONIQ ไฟว์ นะครับ หนึ่งล้านสองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ใครเล็งไว้ใครอยากได้นะครับ วันนี้โอกาสมาถึงแล้ว ราคาเข้าถึงได้ง่ายขึ้น แถมยังมีในเรื่องของแคมเปญนะครับ ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ให้นานถึง แปดสิบสี่ เดือนนะ ผ่อนไม่เสียดอกเลย หรือจะเลือกเป็นผ่อนสบายๆนะครับ ผ่อนถูกมาก หนึ่งหมื่นห้าพัน กว่าบาทต่อเดือนเท่านั้นนะครับ เพียงเท่านี้คุณก็เป็นเจ้าของ Hyundai IONIQ ไฟว์ นะครับ ต้องบอกว่าเป็นไอคอน บี อี วี ของค่าย Hyundai นะ เรียบหรูทั้งภายนอก ภายในพรีเมียม สมรรถนะการขับขี่ เสถียรภาพการทรงตัวต่างๆ ถูกใจเพื่อนๆแน่นอนถ้าได้สัมผัสนะครับ เพราะว่าผมขับมาแล้วถึงกล้าพูดนะครับ เพื่อนๆสามารถย้อนกลับไปดูคลิปรีวิวก่อนหน้านี้ได้เลยนะ ลองมาให้ได้ชมแล้ว แต่วันนี้ราคาเข้าถึงได้ง่ายขึ้น หรูสุดพรีเมียมสุดใหญ่สุดของ Hyundai ก็ต้องคันนี้เลยครับ Hyundai PALISADE คันนี้เป็น SUV ตัวถังใหญ่ระดับ ดี เอส ยู วี นะครับ สามแถว หก ที่นั่งตรงกลางเป็นแบบ captain seat ขุมพลังเครื่องยนต์ดีเซล จะแตกต่างจาก Santa Fe Santa Fe จะเป็นขุมพลังไฮบริดนะครับ ตัว Palisade เนี่ยจะเป็นขุมพลังดีเซล อันนี้เพิ่มทางเลือกมานะ ตัวถังใหญ่มากๆ ดีไซน์หรูหราพรีเมียม ยกระดับขึ้นไปจาก Santa Fe อีกขั้นนะครับ เพราะว่า Palisade เนี่ยคือ flagship และคือเรือธงของ Hyundai แล้วนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับมาพร้อมกับข้อเสนอสุดพิเศษเลยนะ รับส่วนลดไปเลย สามแสน บาทนะครับ รับส่วนลดอย่างเดียวโคตรจะคุ้มแล้วนะ ยังมาพร้อมกับดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ให้นานอีก สี่สิบแปด เดือน อันนี้เพื่อนๆเลือกเอาแต่เป็นผมอะเอาส่วนลดนะครับ สามแสน บาทนะได้ขับ Hyundai Palisade คันใหญ่ๆ เบิ่มๆ เท่ๆ แบบนี้ผมบอกเลยจ้าบแน่นอนนะรถ สามแสน คุ้มจริงๆสำหรับ เอส ยู วี ที่ราคาค่าตัวเข้าถึงง่ายเป็นเจ้าของได้ง่าย แล้วก็feeling การขับใช้ได้เลยนะครับสำหรับ Hyundai Creta นะครับตัวนี้จะเป็นการตกแต่งพิเศษในรุ่น Alpha ราคาพิเศษนะเฉพาะในงานนี้เลยนะเริ่มต้นเพียง เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นแถมยังเลือกผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้ เจ็ดสิบสอง เดือนนะครับหรือจะเลือกผ่อนสบายๆเพียงเดือนละ แปดพันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้นเพียงเท่านี้คุณก็สามารถเป็นเจ้าของรถยนต์ Hyundai Creta คันนี้ได้เลยก็ต้องบอกว่าเป็น เอส ยู วี อีกหนึ่งรุ่นที่น่าใช้นะครับราคาก็เข้าถึงง่ายนะ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทราคาพิเศษณตอนนี้นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นหนึ่งทางเลือกแล้วกันสำหรับใครที่อยากได้ เอส ยู วี นะสัญชาติเกาหลีใต้นะครับ Hyundai Creta ในรุ่น Alpha มีการตกแต่งพิเศษนะตัวเบาะอะไรต่างๆก็จะมีโลโก้ Alpha นะครับปักเอาไว้ที่ตัวเบาะส่วนคันนี้ครับนี่คือรถ Mini เอ็ม พี วี เจ็ด ที่นั่งอ่ะหากคุณไม่อยากได้ในทรงแบบ เอส ยู วี ไม่อยากได้ทรงแบบ crossover อยากได้แบบ เอ็ม พี วี เน้นจุผู้โดยสารเน้นฟังก์ชันการใช้งานภายในเป็นหลักนะครับคันนี้เลย Hyundai Stargazer ซึ่งวันนี้มีราคาพิเศษนะครับ เริ่มต้นเพียง เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นหรือจะเลือกรับดอกเบี้ยพิเศษ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน หกสิบ เดือนก็คือผ่อน ห้า ปีไม่เสียดอกเลยหรือจะเลือกผ่อนสบายๆคุณฟังดีๆนะ StarGazer เอ็ม พี วี สามแถว เจ็ด ที่นั่ง ผ่อนเริ่มต้นเนี่ย ห้าพัน กว่าบาทนะครับเป็นเจ้าของได้เลยถูกกว่าผ่อนมอเตอร์ไซค์ที่ผมใช้งานอีกนะเพื่อนๆเป็นเจ้าของ Hyundai Stargazer คันนี้ได้เลยก็ต้องบอกว่าแคมเปญโปรโมชั่นนะครับที่มีให้เลือกหลากหลายของ Hyundai เนี่ยน่าสนใจในทุกๆรุ่นเลยอันนี้ก็อยู่ที่ความต้องการของคุณแล้วนะครับมาชมคันจริงมาสัมผัสคันจริงมาเปิดไปนั่งภายในดูฟีเจอร์ดูออปชั่นต่างๆส่วนแคมเปญโปรโมชั่นผมบอกเลยว่าคุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วใครอยากเป็นเจ้าของรถยนต์ Hyundai ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนนะครับก็ตรงเข้ามาที่งาน Motor Expo สองพันยี่สิบห้า นี้ได้เลยและสุดท้ายครับกับรถตู้นะคันนี้ Hyundai STARIA นะครับมีการเปิดรุ่นย่อยใหม่นี่คือรุ่น Essence ซึ่งมีราคาพิเศษสำหรับลูกค้าองค์กรเท่านั้นนะครับ หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทอันนี้คุณสามารถซื้อเป็นฟีดนะครับไปทำเป็นรถตู้ วี ไอ พี รับส่งผู้บริหารระดับสูงอะไรต่างๆได้หมดเลยราคาพิเศษเท่านั้นยังไม่พอนะราคาพิเศษ หนึ่ง จุดสี่เก้าเก้า ล้านบาทแล้วเนี่ยยังสามารถเลือกรับนะครับดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน สี่สิบแปด เดือนได้อีกด้วยนะครับลูกค้าองค์กรนะครับใครอยากได้รถตู้นะไว้ใช้ในองค์กรของท่านนะครับนี่วันนี้ราคาเข้าถึงได้ง่ายแล้วดอกเบี้ยก็ไม่มีนะครับดอก ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ฟรี สี่สิบแปด เดือนโคตรคุ้มอ่ะไหนๆก็มันเปิดตัวรุ่นใหม่เพื่อนๆรุ่นย่อยใหม่พาชมภายในสักนิดนึงตำแหน่งคนขับเนี่ยผมไม่ขึ้นแล้วกันแต่งตัวมาขนาดนี้ผมต้องนี่นั่งที่ตอนหลังเท่านั้นนะครับนี่นะครับเบาะแถวสองนะสามที่นะครับแถวสาม สองที่นะครับแล้วก็ด้านหลังสุดสามที่นะครับก็เท่ากับว่าตัวรถของ Hyundai STARIA ทั้งหมดเนี่ยจะนั่งได้ สิบเอ็ด ที่นั่งก็เป็นรถตู้ปกตินะแต่เพื่อนๆจะเอาไปถอดเบาะแถวกลางออกกระเถิบเบาะแถวสองเปลี่ยนสไตล์มาเป็นรถตู้แบบ วี ไอ พี ทำออปชั่นภายในติดทีวงทีวีใส่ไฟอะไรต่างๆอันนี้ก็ทำได้นะครับแต่อันนี้ให้ดูนะใครที่เอาไปใช้ในองค์กรอ่ะรับส่งพนักงานหรือว่า วิ่งอ่าใช้งานในองค์กรของท่านนะครับ ราคานะ หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับนี่ภายในก็วัสดุอุปกรณ์แรงต่างนะครับออปชั่นที่ให้มาก็ต้องบอกว่า ก็ใส่มาให้ครบนะไม่ป๋องแปงแต่ถ้าถามผมเนี่ยถ้ามีกระตังนะครับจะซื้อไปทำรถตู้ วี ไอ พี วิ่งนะโอ้โหรวยเลยรับนักท่องเที่ยวต่างชาตินะ Hyundai ด้วย นะไม่เหมือนคนอื่นเขาคนอื่นเขาขับอีกแบรนด์นึงกันนี่เราขับ Hyundai ไม่เหมือนใครส่วนรุ่นพรีเมียมเอาไปใช้ส่วนตัวออปชั่นจัดเต็มนะครับประตูสไลด์เบาะ captain seat แรงต่างนะ รับส่วนลดสูงสุด สี่แสน บาทนะครับก็แล้วแต่เลือกเลยถ้าซื้อองค์กรไปซื้อตัว Accent นะครับใช้ในชีวิตจริงๆใช้ส่วนตัวนะซื้อตัวพรีเมียมหรือว่ารุ่นย่อยอื่นๆรับส่วนลดสูงสุดเนี่ย สี่แสน บาทนะครับก็เข้ามาชมคันจริงเข้ามาสัมผัสคันจริงกันได้ในทุกรุ่นเลยนะของ Hyundai ที่งาน Motor Expo สองพันยี่สิบห้า ซึ่งที่เราพาชมทั้งหมดแล้วก็แคมเปญโปรโมชั่นทั้งหมดก็ต้องบอกว่า มอบให้คุณเนี่ยเป็นเจ้าของรถยนต์ Hyundai ได้ง่ายขึ้นแคมเปญนี้ดีที่สุดแล้วนะครับส่วนลดเยอะแยะมากมายแล้วก็มีทางเลือกทั้งส่วนลดนะครับราคาเริ่มต้นที่ถูก ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ผ่อนต่อเดือนเนี่ยสบายๆนะก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์ต่อการตัดสินใจของเพื่อนๆนะครับใครอยากได้รถยนต์ Hyundai อยู่แล้วนะครับก็ตรงเข้ามาที่งานนี้ได้เลยนะครับดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Auto Station ให้ผมด้วยสำหรับวันนี้ผม Monster ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่กันหน้าครับสวัสดีครับ